Ibanez KRYS10 ครับผมเป็น Signature ของ Scott LePage จากวง Polyphia ครับผมตัวนี้มากับ Pickup Fishman Fluence และ Switch Voicing นะครับที่ปรับได้ถึง3 character ด้วยกันไปชมพร้อมกันเลยครับ
Music Arms.
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับ Ibanez KRYS10 ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น Signature ของมือกีตาร์จากวง Polyphia นะครับชื่อว่า Scott LePage ครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น Signature จาก Ibanez ตัวที่ 2 ของเขาแล้วนะครับตัวแรกเนี่ยเขาเคยออกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับชื่อรุ่นว่า SLM 10 นั่นเองนะครับเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างนะครับเป็นสีแดงๆนะครับผมเดี๋ยวมาฟังตัวนี้กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ผมเห็นหน้าตาของเขานะครับแว็บแรกเลยครับรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความ luxury นะครับผมฮาร์ดแวร์เนี่ยทุกอย่างเป็นสีทองหมดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับมากับ body ash นะครับแล้วก็ปะหน้าด้วยเมเปิลครับผมเป็น pickguard แบบมุกแบบ pearloid นะครับผมฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นสีทองอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับสวยงามมากๆครับผมถัดมานะครับที่ neck ของเขานี่ inlay มีความเท่ครับดีไซน์เท่ๆนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น pearloid ด้านบนนะครับตรงมาถึง fret ที่9นะครับและพอหลังจาก fret ที่15ไปเนี่ยเขาอยู่ด้านล่างเนี่ยก็ดูสวยงามดีครับผมตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่แบบตรงนี้เนี่ยน่า present ที่สุดเลยนะครับก็คือปิกอัพของเขานั่นเองเป็นปิกอัพจากค่าย Fishman นะครับชื่อรุ่นว่า Fishman Fluence นะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็น custom ของ Scott เองเลยนะครับผมและสิ่งที่พิเศษนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยนอกจากปิกอัพที่เป็น custom ของทาง Scott เองแล้วนะครับเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับที่สามารถเปลี่ยน voicing ได้ถึง3 voicing ด้วยกันโอเค voicing แรกนะครับคือการปัดลงนะครับเอาขึ้นมาด้านบนนะครับจะเป็น voicing ที่ 2 2 voicing แรกนะครับจะเป็นการใช้งานแบบ humbucker ปกตินะครับตัว neck ก็จะเป็น humbucker ตัว neck นะครับถัดมานะครับ selector ที่ 2 ก็จะเป็น humbucker ผสมกันนะครับ2ตัวนี้ selector ที่3นะครับก็จะเป็น bridge นะครับเป็น humbucker ตัว bridge นะครับผม ส่วน voicing ที่ 3 นะครับ ต่อมาก็คือการผลักตัวสวิตช์นะครับให้มาอยู่ตรงกลาง ตัวนี้จะเป็น voicing ที่ 3 นั่นเองครับผมก็คือใช้งานแบบการตัดคอยเลย เราจะได้รสชาติของ single coil มาอยู่ในกีตาร์ humbucker ดุๆตัวนี้เลยครับผมสำหรับการใช้งานของ voicing นะครับ voicing switch ของเขา 3 อันเนี่ยก็คือสวิตช์ที่ 1 ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบปกตินะครับ เป็นโทนเสียงแบบ Vintage PAF ของเขานะครับสำหรับ voicing ที่ 2 นะครับก็คือการปัดขึ้นมาด้านบนตรงนี้ให้อีก character หนึ่งนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดเด่นนะครับแล้วก็หน้าตาของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Scale Core Radius ของเขานะครับค่าต่างๆของกีตาร์ตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยดูสเปคกันไปแล้วนะครับแล้วก็รู้รายละเอียดทุกอย่างของเขากันไปแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ สำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 66,600 บาทณปัจจุบันวันออนคลิปครับผมโอเคครับผมราคาของเขาก็ประมาณนี้นะครับไปฟังเสียงของเขากันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างไปฟังพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะฟังพี่น็อตเล่นกันไปแบบว่าครบถ้วนนะครับโอ้โหหลายเสียงจริงนะพี่ตัวนี้
เยอะมาก
<laughs> โอเคถามพี่น็อตดีกว่าว่าแบบสัมผัสที่ได้ใช้งานเขาไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงเรื่องสัมผัสการเล่นนะครับแล้วก็เรื่องคันโยกของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างผมขอเริ่มที่แบบ first impression และการสัมผัสเขาดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่
คอยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างตรงจริตผมมากๆเลย คือมันไม่ได้เล็กนะครับ
อืม
มันออกแบบอ้วนๆนิดนึงทำให้แบบเล่นคอร์ดอะไรพวกเนี้ยได้ง่าย แล้วก็มันไม่ได้อ้วนเกินไปจนแบบเล่นพวก speed อะไรเนี้ยแล้วมีปัญหา ก็คือคอโปรไฟล์นี้ยอดเยี่ยมมากนะครับ
เหมือนจะมีความแบบว่าวินเทจวินเทจอยู่อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่แต่มันเป็นวินเทจที่ไม่ได้แบบเล่นยากหรือ radius มันโค้งจับแล้วปวดมืออะไรเงี้ยไม่มี
ไม่ได้ใหญ่มาก อืม
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเลยคือ ข้างหลังตรงนี้นะครับเขาทำให้แบบล้วงเข้ามาได้ลึกมากเลย คือถ้าเกิดว่าเข้ามาตรงนี้นะ มือข้างหน้า เลยมานี่นะครับ
เลยเฟดไปเลยนะพี่
ใช่ใช่เพราะฉะ
ก็คือแบบมาให้เหลือๆเล่นง่าย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเวลาเล่นที่ fret 24อะไรเงี้ยตรงอุ้งมือเนี่ยครับไม่ได้สัมผัสที่ body กีตาร์เลย คือล้วงเข้ามาได้แบบลึกมากๆนะครับแล้วก็ส่วนถัดมาคันโยก
อืม มีความดึง
เด้งมาก ใช่ครับ แล้วก็ที่ผมชอบตรงที่มันจะตั้งค่าแบบล็อกไว้ก็ได้หรือว่าจะหมุนออกมาให้เป็นแบบเล่นแล้วตกลงไปอย่างนี้ก็ได้
ครับผมแต่แบบ
อ่า
Ibanez เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะพี่เรื่องคันโยกความแบบยืดหยุ่นของเขาความคงที่ของเขานะครับ
อือฮึอือฮึ อือฮึ ครับ
โอเคครับพี่น็อตไปเรื่องเสียงกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างพี่เอา
ด้วยความที่มันแบบหลากหลายมากๆอ่ะมันเลยทำให้เรามีตัวเลือกในการแบบดีไซน์เสียงได้เยอะ โดยเฉพาะไอ้ voicing ของมัน ก็คือ voicing หนึ่งที่มันเป็น PAF tone ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมชอบที่จะให้เสียง clean อ่ะมันเป็นแบบ PAF ก็คือแบบมันจะอุ่นๆนิดนึง แต่ว่าพอเสียงแตกอ่ะผมอยากได้คมๆจิกๆผมก็ใช้
ครับผม
voicing นี้
เหมือนจะแบบ aggressive กว่านิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันก็ทำให้เราแบบ เออมีปิกอัพชุดเดียวแต่แบบ ได้หลากหลาย character ดี
ครับผมและเห็นแบบว่าเป็น humbucker 2ตัวแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าแบบเล่น clean จริงๆไม่ได้
ใช่
เขามี voice 3เป็น single coil
นี่ ก็คือถูกใจชาว modern แน่นอนนะครับ คือ sound มัน twang แบบ single coil เลยแต่แบบมันไม่ได้เหมือน single coil 100%นะ มันแบบมีความ
ครับผม
modern
เป็น sound modern sound เลย
อ่ะ ใช่เป็น twang แบบ modern แล้วก็ที่สำคัญมันไม่จี่แบบ single coil แท้
และสำหรับตัวนี้นะครับ Signature Scott เนี่ยเขาแถมกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับนี่ ก็แบบใช้งานได้เลยนะครับผมแบบว่าไม่ได้กักให้แบบบางๆอะไรอย่างนี้ถือว่าใส่ใช้งานได้จริงเลย มี
ๆอืม
ซิปด้านหน้าเยอะแยะใส่อะไรก็ว่าไปนะพี่
test ความแข็งแรงหน่อย
<laughs> เป็นไงครับหลุดมาแล้วล้อเล่นนะผม <laughs> ข้างในก็หนาดีครับนี่ใช้งานได้จริง ก็ไปลองกันได้ครับผมก็สำหรับ Ibanez KRYS10 นะครับตัวนี้เป็น Signature ของ Scott LePage มือกีตาร์จากวง Polyphia นะครับพี่ก็แบบเขาเป็นคนที่มีการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่บ้างนะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถไปทดลองสินค้ากันได้ที่ Music Arms ทุกสาขาเลยนะครับผมหรือว่าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับผมวันนี้ผมกับพี่น็อตก็ต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Music Arms ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.